จ้าพี่น้องมาพบกับโฮมฮัก Channel จ้ามื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดพิกัดผาตากเสือเด้อจ้าอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายพ้อแล้วจ้าดอกแรกจ้านี่จ้าพี่น้องเห็ดกอ
ใส่อีกดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่งจ้ามาเบิ่งนี่จ้าพี่น้องโอ้ยเบิ่งดูจ้า
แต่ดอกใหญ่ๆเห็ดก่อแดง
ไปจ้ะตามหาเห็ดกอกันต่อ
ไปครับ
ดอกหนึ่งจ้ะจ้าพี่น้องเบิ่งใกล้ๆจ้ะดอกใหญ่ดอกงามชุบนี่จ้ะโอ้ยเบิ่งดูจ้ะแต่สะอ่อนเนาะเบิ่งจ้ะเบิ่ง
นี่ครับสี่ดอกเต็มตา
หาต่อจ้ะเก็บเห็ดบ่จ้ะ
บ่รู้ครับ กันกินบ่ได้ก็กินรถได้ยายเที่ยวรถ
ก่อแดงอีกดอกหนึ่งแมงกินมันจ้ะสองดอกปล่อยเลยจ้ะพี่น้องงามเลยจ้ะอุ้ย
ก่อแดง
ใส่ใส่อีกดอกหนึงอยู่ใส่
อืมมันแล้ว
โอ้ยดอกนี้ถึกหญ้าจ้ะพี่น้องเอ้ยอืม
นั่นดอกนึงตัวน่ะเห็นบ่
เบิ่งจ้ะ มันเกิดใส่หญ้ามันเลยมุน
เห็นเห็น
ใส่ล่ะ
เห็นบ่
บ่โอ้ยจ้าพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเด้เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งเด้อ
นี่ตัวอืม
โอ้ยเบิ่งจ้าพี่น้อง
เฮ้ย อืม
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวจะกินเนาะ
เบิ่งเด้อจ้าโอ้อ่อนซ้อนเด้เนี่ยอนุญาตตัดตีน
นี่บ่
เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้องโอ้ยจะเป็นงามหลาย <laughs> พ้อดงเห็ดก่อแดงใหญ่จ้ะเก็บอีกแล้วจ้าบ่ทันได้เบิดจ้าโอ้ยเดี๋ยวปาดตีนที่หลังเด้อจ้าขออนุญาตเก็บก่อนอ่อนซ้อนแห้ง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้อง จ้า ดอกสวยๆยังหาต่ออีกจักหน่อยจ้ะโอ้ดอกใหญ่จ้ะ เห็ดค่ะผู้ลางคนก็มักผู้ลางคนก็ว่ามันหืนเห็ดงาแลงาอ่อนเห็ดหาเห็ดไข่เห็ดไข่หน่อยยังนอนเห็ดหาดจ้ะอืมสามดอกเก็บเห็ดบ่จ้ะ
บ่รู้ครับ
เห็ดมันปูเอาไว้กินนี่จ้ะอืมฝนตกใส่เมื่อคืนนี่จ้ะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นไต่มันดิ เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวบ่หยัง เกี่ยวรถ
ก่อแดงอีกดอกหนึ่ง แมงกินมันจ้ะ
เอาเบิด มีเห็ด
สองดอก จ้ะพี่น้องหลังจากเก็บเห็ดมาเป็นเวลาชั่วโมงครึ่งเฮาไปพ้อเห็ดอันนี้ หมู่หนึ่งจ้ะ ชั่วโมงครึ่งพิกัดผาตากเสือเด้อจ้ะ ไปพ้อหมู่มันก็ยังดอกตุ่มๆอยู่จ้ะ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โฮมฮัก Channel หน่อยเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้โฮมฮัก Channel หน่อยเด้อจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาเก็บใหม่ <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีจ้า